กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ ท่านใดมองหารถกระบะตอนเดียวสำหรับการประกอบอาชีพกันนะคะ ในวันนี้เราก็มีมานำเสนอให้รับชมกันแล้วนะคะ Toyota Vigo Champ VN Turbo ค่ะ ปี 2013 นะคะ Vigo Champ นะคะ เครื่อง 2.5 ค่ะ รถสวยสภาพดีค่ะ เป็นรถมือเดียวนะคะ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้านะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ เครื่องดีไม่มีชนหนักค่ะ เล่มเอกสารมีครบนะคะ ภาษีไม่ขาด รถพร้อมใช้ได้เลยค่ะทุกท่าน เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะคะ ภายในตามแบบนี้เลยนะทุกท่านตามรูปเลยทีเดียวนะคะ ราคาเงินสดค่ะ 164,000 บาท หรือต้องการผ่อนราคาผ่อนจะอยู่ที่ 197,000 บาทนะคะ พิกัดนัดดูรถโคราชค่ะ ดูรูปประกอบการตัดสินใจกันก่อนค่ะ ถ้าถูกใจก็โทรคุยกับผู้ขายได้นะคะ คุยเพิ่มเติมได้ค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ไม่ว่าจะสนใจในเงื่อนไขของเงินสดหรือเงินผ่อน แนะนำให้นัดล่วงหน้าและไปดูรถก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจค่ะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ